เตรียมมันเต็มรูปแบบ ฉลองปรากฏการณ์เขาดาวสนั่นโลก กับ Entertainment Countdown ระดับโลกที่ดีที่สุดตลอดกาล centralwOrld Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสาม Times Square of Asia ฉลองข้ามปี มันส์ Unlimited กับ Top สิบ ศิลปิน ติดท็อปชาร์ตทุกอวอร์ด BOWKYLION VIOLETTE WAUTIER OAT PRAMOTE JOEYBOY โฟร์อีฟ PP KRIT BILLKIN THREE MAN DOWN NONT TANONT อลังการพลุ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตระการตา สิบห้า นาทีใจกลางเมืองเซอร์ไพรส์ศิลปินระดับโลกกับโชว์ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่นี่ที่เดียว ห้ามพลาด สามสิบเอ็ด ธันวา ประตูเปิด สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ชมสดพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที